เรามีพลัง เราก็ออกแรง ก็เป็นพพลังแรง พลังงาน แต่พลังหนึ่งซึ่งลี้ลับ ไม่ได้ใช้แรงที่ออกไป แต่ใช้จิต จิตวิญญาณ ที่เรียกว่าพลังจิต หรือ psychic psychics เป็นยังไงนะ พลังจิต ก็แปลว่าร่างกายเราก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง แต่เราบวกกับจิต ก็เป็นพลังจิต มาจากคำว่า ภาษากรีก คือคำว่า psychikos psychikos นี่มันมีที่มา คนที่ใช้วิชา วิชาสะกดจิต รักษาโรคก็มี คือใช้อำนาจของจิต คนที่มีพลังจิตบางทีก็มีมาตั้งแต่เกิด หรือไม่ก็ฝึก ฝึก มันเหมือนมันคล้ายๆจะเป็นหมอดู คืออย่างรู้อนาคต มันเหมือนผู้วิเศษ แต่บางทีมันก็เป็นการคล้ายๆมาหลอกเขาก็ได้ จริงๆแล้วใช้การเดาไม่ใช่พลังจิตของตัวเองจริงๆ ก็มี จึงยากที่จะพิสูจน์ แต่มันพลังจิตเนี่ยมันมีอยู่จริง แล้วอย่างคนที่ขึ้นชื่อในเรื่องการสะกดจิตที่โด่งดังระดับโลกก็คือรัสปูติน ที่ก็ทำให้รัสเซียล่มสลายก็ใช้วิชาพลังจิตนี้เหมือนกัน มันเหมือนเป็นลักษณะเหมือนพ่อมด มันมันคล้ายๆมันเป็นความลี้ลับ แล้วถ้าไปกระทำในทางลบมัน มันก็ได้ผลลัพธ์ที่เลวร้ายก็มี แต่ในเรื่องของคนที่มีพลังจิต ถ้ามีมาตั้งแต่เกิดก็จะเป็นจริงมากกว่า หรือมาฝึกทีหลังก็ย่อมได้ โดยฝึกควบคู่กับการทำสมาธิ แต่ก็ต้องระวังให้ดี เพราะว่าบางคนเชื่อแล้วก็หลง แล้วถูกเขาหลอกก็มีถมไป
ครับ